สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง CZ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้นะครับพี่จะมาเตือนน้องๆนะครับเกี่ยวกับกลุ่ม Free Fire ใน Facebook ต่างๆนะครับที่กำลังมีการขายของในเกมกันนะครับผมก็คือกิจกรรมตัวนี้เนาะนี่นะครับผมกิจกรรมตัวนี้นะครับสามารถมีวิธีการคือปั้น ไอ ดี ไก่ขึ้นมาแล้วก็มากดเอาส่วนลดตรงนี้นะครับให้ลดสูงๆไว้นะครับแล้วก็ขายส่งซึ่งสามารถส่งให้เพื่อนได้นะครับนั่นเองก็คือตอนนี้มีการขายใน Facebook อยู่นะครับแล้วมีบุคคลพวกเกรียนหรือพวกมิจฉาชีพนะครับแฝงตัวเยอะมากนะครับที่ขายในราคาต่ำๆนะครับแล้วขายในราคาถูกนะครับผมซึ่งพี่จะขอเตือนน้องๆเลยนะครับว่าจะซื้อกับใครก็ตามนะครับเช็คโปรไฟล์เขาให้ดีที่สุดและหาเครดิตเขาให้เยอะที่สุดนะครับบางคนนะครับมีผู้ติดตามหลักพันถึง สองพัน และเป็นถึงแอดมินกลุ่มนะครับแล้วก็มีเครดิตเครดิตแต่มันสามารถทำปลอมขึ้นมาได้นะครับแสดงเป็นร้อยๆเครดิตเป็นพันๆเครดิตเลยนะครับก็ยังโกงนะครับผมน้องของควรระวังให้ดีนะครับเท่าที่พี่ดูและพี่เจอใน Facebook สองวันมานี้นะครับมีแน่มีเยอะเยอะจริงๆพี่ดูพี่ดูดูยังไงก็คือตัวจริงแน่นอนครับผมยังไงคนนี้ก็เกรียนครับแล้วเวลาน้องโดนเกรียนนะครับผมคือโอนผ่านไวเลสบ้างอะไรแบบนี้นะครับมันแจ้งความยากนะครับน้องตามยากนะครับแล้วก็เวลาเราไปคอมเมนต์บอกเขาเนี่ยบอกคนอื่นว่าคนนี้โกงนะคนนี้เกรียนนะเขาก็สามารถลบคอมเมนต์เราได้แล้วบล็อกเราออกจากบล็อกเราออกได้นะครับผมเพื่อไม่ให้เราไปประจานเขานั่นเองนะครับผมยังไงนะครับผมน้องๆก็ระวังไว้นะครับตอนนี้มิจฉาชีพออนไลน์หรือพวกพวกเกรียนออนไลน์เนี่ยในกลุ่ม Facebook ของกลุ่ม Free Fire นะครับมีเยอะเยอะถึงเยอะมากนะครับน้องๆควรระวังเอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็พี่จะฝากขอเตือนเรื่องนี้เอาไว้แค่นี้เองนะครับผมเลยไม่ได้ทำคลิปอะไรเยอะเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube และช่อง TikTok CZ Channel ของพี่เอาไว้ด้วยนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีจ้า